ผมขอโทษได้ไหมครับ
กูถามว่ามึงปล้นใครมึงตอบตรงคำถาม ปล้นใครไอ้หนู
ปล้นลุงไปครับพอดีผมมาใหม่แล้วผมไม่รู้
ปล้นลุงกู เหี้ยดิ
พี่
มึงไปเลือกหลุมที่สุสานเลยว่ามึงจะนอนไหนอ่ะ
ใจเย็นพี่
เหี้ย
โอ้พี่ใจเย็นก่อนพี่
แต่
เย็นเหี้ยอะไร
เอางี้
ผมแรปเป็นพี่
แรปเป็นไอ้เหี้ยมึงคิดว่าแรปเนี่ยมันจะ
เฮ้ยแรปเป็น
ชดใช้สิ่งที่มึงทำได้ว่างั้น
เฮ้ยต้องโชว์
กูก็แรปได้
ได้พี่
ป่ะตี
ไอ้เหี้ย
ผม
ต้องโชว์ป่ะ
มึงจะแรปไหนกูก็แรปได้
ว่าได้พี่
มึง
เอาดิเอามึงแรป
มาดิ
งั้นมึงแรปเพลงดังๆสักเพลงหนึ่ง
แข่งกันดิเอามึงแรปแข่งกันดิ
แบ็คฮูดรองเท้าผ้าใบและก็จีนน้ำหอมดีอออยู่ที่คอส่วนน้ำแข็งอยู่ที่ลีน
อะไรกจีนน้ำแข็งดีออนอยู่ในคอแต่แข็งอยู่ที่ลีนส่วนในกระเป๋ามีไกเดอร์ผมมีซิก้าและก็คลีนเนี่ยกูก็ทำได้ไอ้เหี้ย
โอ้เฟี้ยวเลยแรปได้เหมือนกันนี่ โอ้สุดเลย
ลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ได้งานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละบางวันผมน้ำตาแฉะเพราะว่าคิดถึงก็ที่ก็ตามแต่ไหลผมไหลผมเทโค้กใส่ผง
เทโคกใส่ผง
นี่เป็นไงไอ้เหี้ย
โอ้โคตรเฟี้ยวครับพี่
กูนี่ของจริงไอ้เหี้ยแค่นั้นล่ะ
เฮียของจริง
อ๋อผมส่วนผมของปลอมเหรอพี่
เออไอ้เหี้ยมึงจะมาสลงสลานี้อะไร ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ผมเป็นของปลอมไปแล้ว
คนร้องอะมีความสุขไหมครับเดี๋ยวเรื่องความทุกข์อะไว้เป็นของคนฟังนี่อุดมคติกูแค่นั้นล่ะ แม่งเอ้ยอ้าวคุณลุง
ไอตีมีเรื่องใหญ่เลย
สวัสดีครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มาดิมาเคลียร์ดิมันมีคนมาปล้นพวกเราเว้ยมันเป็นไอ้เพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะแล้วมันก็มาปล้นมั่วไปหมดเลยอ่ะปล้นแบบพวกแบมบี้ด้วยกันด้วยอ่ะ
อ้าว มันจะปล้นได้ไงมีอาวุธเหรอพวกมาใหม่อ่ะ
เขาว่าคนหน้าหักอกหักบอกคือเดะ
ไอ้หนุ่มเนี่ยมันชื่อเจได มันไล่ปล้นคนอื่นไปทั่วเลย
อ๋อไอ้ยี่เจไดไอ้ยี่เจไดที่เปิดได้ของเยอะนี่ไงเมื่อวานอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช่ ก็มาตีของไง
มึงเอาไงจะได้ฮะปล้นเฮียอะไรนักหนา
ผม
เออมึงเปรี้ยวเฮ้ย
ผมขอโทษครับ
ไอ้ตีเคลียร์ดิป่ะมาให้ตีเคลียร์ดิ
เฮ้ย
ไอตี๋มึงเคลียร์ดิ
มึงปล้นใครกูถาม
ผมขอโทษได้ไหมครับ
กูถามว่ามึงปล้นใครมึงตอบตรงคำถาม ปล้นใครไอ้หนู
ปล้นลุงไปครับพอดีผมมาใหม่แล้วผมไม่รู้
ปล้นลุงกู เหี้ยดิ
พี่
มึงไปเลือกหลุมที่สุสานเลยว่ามึงจะนอนไหนอ่ะ
ใจเย็นพี่
เหี้ย
โอ้พี่ใจเย็นก่อนพี่
แต่
เย็นเหี้ยอะไร เมื่อกูเย็นเหี้ยอะไรไหวฮะ
พี่ใจเย็นก่อนพี่
อยู่ดิมึงไปไหน
ไอ้บ้องไอ้บ้องไอ้บ้องใช่ใช่
นิ่งเหี้ยนี่
อย่าวิ่งมึงอย่าวิ่งมึงอย่าวิ่งวิ่งมึงตายอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อย่าวิ่ง อย่าวิ่งกูบอกมึงอย่าวิ่งไง เฮ้ยมึงเป็นนี้มึงไม่เห็นเหรอก็ใส่สูทเป็นแก๊งมึงเป็นประชาชนโง่ๆตาดำๆเนี่ยมึงมาปล้นมึงเปรี้ยวนะ
เฮ้ยมึงมีอะไรชดใช้ดิมึงบอกมาไปดิว่าชดใช้ด้วยอะไรอ่ะ
นะ
ทำอะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง
เอางี้
ผมแรปเป็นพี่
แรปเป็นไอ้เหี้ยมึงคิดว่าแรปเนี่ยมันจะ
เฮ้ยแรปเป็น
ชดใช้สิ่งที่มึงทำได้ว่างั้น
เฮ้ยต้องโชว์
กูก็แรปได้
ได้พี่
ป่ะตี
ไอ้เหี้ย
ผม
ต้องโชว์ป่ะ
มึงจะแรปไหนกูก็แรปได้
ว่าได้พี่
มึง
เอาดิเอามึงแรป
มาดิ
งั้นมึงแรปเพลงดังๆสักเพลงหนึ่ง
แข่งกันดิเอามึงแรปแข่งกันดิ
ไอ้เหี้ย
เพลงดังๆสักเพลงหนึ่ง
มึงแรปแข่งกันดิ
อ๋อ แบ็คฮูดรองเท้าผ้าใบและก็จีนน้ำหอมดีอออยู่ที่คอส่วนน้ำแข็งอยู่ที่ลีน
อะไรกจีนน้ำแข็งดีออนอยู่ในคอแต่แข็งอยู่ที่ลีนส่วนในกระเป๋ามีไกเดอร์ผมมีซิก้าและก็คลีนเนี่ยกูก็ทำได้ไไอ้เหี้ย
โอ้เฟี้ยวเลยแรปได้เหมือนกันนี่ สุดเลยนี่ครับเพลงนี้ครับเพลงนี้ <coughs> อ๋อ บางทีบางวันยังไม่ทันกลางคืนแต่ทำไมกูรู้สึกมันมืดมืดมัวมืดมนมันก็ไม่มีไฟแต่ไม่รู้ว่าทำยังไงกูถึงจะจุดมันขึ้นมันเวิงมันวางโซซัสโซเซอยู่กันลงไปออกทะเลอยู่ที่กลางคลื่นเขาจะไล่เลี้ยวแล้วเขาจะไล่กำลังแต่กูจะมีสาวงามเข้ามาคลางชื่อก็เถอะยังมีบางคนบอกว่าจะหมดหวังจะกี่คนกี่ครั้งมันก็ยังไม่ได้ซึมซับอาจารย์ด่าเรื่องการบ้านไม่ได้ทำบอกอาจารย์ไปว่าลืมครับ
อย่ายอมเขาดิอาตี๋อย่ายอมเขาดิ
เพลงนี้ไม่เคยฟังอ่ะ กดเบอร์โทรศัพท์แล้วยิงไปยังคนโทรหาก็ไม่จริงใจปากพร่ำเพ้อสุบรีไฟก็ผมดักที่
ก็เพราะคุณที่เป็น inspire ในการใช้ชีวิตของผม
ปะไม่ใช่หนสองหนคุณไม่ไหวยังคนของหงแม่ก็จะหลงของหลง
แม่ก็จะหลงของหลง
ผมคุณ
ที่มันละมุนลิ้น
ผม
ไม่ได้อย่างที่คุณคิด
ผมอยาก
ดูแลใครสักคนอยากจะเป็นคนทำให้คุณยิ้ม แค่นั้นไม่ได้อยากแสดงสายตาที่มองกับผมอาจจะแดงว่าจากใจไม่ใช่จากคะแนนความรักทำให้หวาดระแวงผมเลยต้องสาดแสลง
ไอ้เหี้ยกูก็ร้องได้ไอ้เหี้ยมึงเอาใครอ่ะสลัดเนี่ยของจริงกูอ่ะอันนั้นแหละ
ผม FC สลันพี่ ผม FC มานานด้วยติดตามน้องมานานจัด
มึงจะมาโชว์แอคเหี้ยมึงเอาเรื่องนี้กับมึงเอาเรื่องอะไรกับไอ้เหี้ยนี่มึงพ่อลุงอ่ะมึงเอาไงกูถามมึงมีแก๊งไหม
ไม่มีครับพี่
ฮะมึงไม่มีแก๊งหรอมึงเล่นกูน้ำมูกไหลเลยนะ ไม่มีแก๊งมึงปล้นอะไรมึงเอาอะไรเข้าไปมึงเอาอะไรเข้าไปบ้าง
เอามาหลายอย่างเลยครับ
บัตรเตรียม
เอากล่องเตรียมวุธไปใช่
มันเอาอาวุธกูไปตีบวกห้า ติดเลย
ผมไม่รู้จริงๆครับพอดี
มึง FC สลันจริงป่ะกูขอมากกว่ารักได้ป่ะ
ได้ครับพอร้องได้อยู่ครับ
ไม่ต้องผมก็ร้องก็ได้เดี๋ยวผมร้องให้ฟังมากกว่ารัก
เอากูอยากฟังเสียงมันกูชอบ
เอาขอตีก่อนไหมขอตีก่อนไหม
มันทำไอ้นี่ไง
อะไรขอตีอะไรไหนแล้วตีมึงร้องไงมึงร้องเป็นเหรอกูเคยเห็นมึงร้องอยู่
ไหนลองเนี่ยไหนอาตี๋ร้องสิ
แป๊บนึงเจ็บคอขอกินน้ำแป๊บนึงดิแป๊บนึง ร้องไงเริ่มต้นมันร้องไงวะไอ้เหี้ย
นี่พี่
เริ่มต้นแค่จุดเริ่มต้นมึงแค่เกิดเริ่มต้นมากูไปได้หมดทั้งจบอ่ะ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงง
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่อยู่ฟันน้ำนมอ้อตรงนั้นทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนเดียวเพราะวันเวลาทำให้การเจรจาผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอ้อบางทีผมแย่ชอบทำตัวหน้าถีบผมน่ะชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีกผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบีดมือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติกเอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีกผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมากอดในฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อเหมือนจัสตินบีเบอร์แต่ผมน่าสามารถที่จะพาไปในดินเนอร์แล้วก็พาเธอไปเพชรจากที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาแต่มันไม่ใช่บิมเมอร์ที่เอาแค่เราเข้าใจมันก็ใช่ the winner ผมมีความสุขตาแตกอยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ผมไม่ที่จะอดยิ้มเอาความคิดทั้งหมดทิ้งลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ได้งานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละบางวันผมน้ำตาแฉะเพราะว่าคิดถึงก็ที่กันตามแต่ไหลผมไหลผมเทโค้กใส่ผง
เทโคกใส่ผง
นี่เป็นไงไอ้เหี้ย
โอ้โคตรเฟี้ยวครับพี่
กูนี่ของจริงไอ้เหี้ยแค่นั้นล่ะ
เฮียของจริง
อ๋อผมส่วนผมของปลอมเหรอพี่
เออไอ้เหี้ยมึงจะมาสลงสลาดีอะไร ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ผมเป็นของปลอมไปแล้ว
กูนี่กะลันไอ้เหี้ย
เฮ้ย MIE ได้ป่าวะ
ร้องไปแล้วไงไม่ยินตะเกีย
ไม่
<laughs>
ให้น้องมันร้องอ่ะ
นี่คนร้องอะมีความสุขไหมครับเดี๋ยวเรื่องความทุกข์อะไว้เป็นของคนฟังนี่อุดมคติกูแค่นั้นแหละ
รูปหล่อรูปหล่อขอ MRE หน่อย
ได้ครับพี่แบ็คฮูสรองเท้าผ้าใบและก็จีนส์น้ำหอมดีอออยู่ที่คอส่วนน้ำแข็งอยู่ที่ลีนส่วนในกระเป๋ามี glider ผมมีซิก้าและก็กรีนปุ้นอยู่ในถุงผมก็ซีนของผมมันหวานมันขนมไม่ก็คลีนตัวผมก็คลีนมึงจะโดนหมัดไม่ก็ตีนห้องเมียมึงสูงสักแค่ไหนกูก็ปีนก็ได้ก็ได้กวนาวเมียมึงถามว่าโซฮาวกูไม่ตอบแชทกูเลยบอกให้เมียมึงนะโทรเอาสัจะโชว์พาได้ถามว่าโทรฮาวMRE หมดเอาถึงเอาแก๊ปมาโมเอาแล้วแม่งดังแจ๊ะลั่นทุ่งไลท์สไนเปอร์ตอนที่กูนั่งซุ่มเข็มนาฬิกาบอกเวลา5 ทุ่มด้วยเวลากูล่าเหยียบไม่ใช่เวลานั่งกุ้ม
ว่าไม่ใช่แล้วลุงว่ากูโดนหลอกละ ไอ้ยี่นี่สลันมะเนี่ย มันเหมือนจะ
ครับผมเป็นแฟนคลับครับผมเป็นแฟนคลับ
แฟนคลับเสียงเหมือนคนเสียง
FC เลย FC สลันตัวจริงเลย
มันคงไม่ว่างมาเล่นเกมหรอกไอ้เนี่ย
แต่ให้อภัยผมแล้วใช่ไหมครับเมื่อผมขอตัวก่อนนะครับ
ไอ้บอยภัยยี่อะไรเรื่องมึงอย่ามันยาวอ่อนดิไอ้เหี้ยนี่แค่ร้องเพลงโชว์ความสามารถมึงทำทรงละ มึงคิดว่าร้องเพลง
แล้วเราจะเอาเพลงอะไรดีแบบว่าแบบแนวไหนอ่ะหรือว่าให้น้องมันจัดให้แบบเต็มๆเลย
อะไรอ่ะ
ร้องเพลงไง
เธอตัวจริงเหรอ
อ๋ออาตี๋ไม่รู้เหรอ
ร้องเพลงใคร
เพลง JK ไม่คนที่เขาติดต่อสลัดได้สลัดจะร้องให้เราเราจ้างเขาไปแล้วจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว
เอาดีๆอันนี้ดี
จริง
จริง
เอาแล้วจะเอา IC หรือ OC ก่อนเนี่ยเอาไงเนี่ยงงหมดแล้วจะคุยดีกับมันหรือจะคุยไม่ดีกับมันหรือจะได้ เอาไงอ่ะ
คุยดี
เอ้าแล้วเมื่อกี้
มันปล้นนะ
เมื่อกี้ไม่ใช่ OC เหรอ เอาอาตี๋ด่าเขาไม่ใช่ OC เหรอนะ
มึงด่าเขา OC ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ยเอ้า
เมื่อกี้ด่า OC เขารัวๆเลยไม่ใช่เหรอ
ด่า OC อะไร ด่า IC
เอาจริงด่า OC เขา
มึงบอกเขาสลันที่อะไรมึงบอกเขาเมื่อกี้
เออก็มันสลันที่อะไรไง กูนี่กะลัน
ก็ไปด่าเขาอีกนะ
เอ้า ไอ้เหี้ยตัวจริงเหรอ
เฮ้ยนะเขาตัวจริงอะนะเฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ยลุงอันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
เออแล้วน้องทำเพลงให้
น้องทำเพลงให้นี่
อยากร้องคู่เปล่าอยากร้อง
ไอ้นี่สลันเหรออันนี้สลันจริงเหรอ
ใช่ใช่ครับพี่ชาย
เฮ้ย อันนี้จริงปะเนี่ย
อยากร้อง
โอ้ยด่าผมจะเสียหมาเลย
ไอ้เหี้ยขอโทษกับน้องไอ้เหี้ยพี่ขอโทษว่า ไอ้เหี้ย
อยากร้องเปล่าอยากร้องคู่ป่ะร้องได้นะ
เออคิดว่าพี่ชายโหพี่ร้องเพลงผมแม่นมากเลยขอบคุณมากครับพี่ชาย
กูฟังมึงทุกวันนะน้อง
โอ้โคตรเฟี้ยวพี่
ไอ้เหี้ยอุ้ยเรื่องจริงปะเนี่ยนี่กู
จริงพี่ผม
กูแรปให้เจ้าของเพลงฟังนะกูโชว์เก่งละไอ้เหี้ยกูไปโชว์เก่งซะละ ไอ้เหี้ยอันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
จริงพี่ชาย
เตรียมอาวุธให้อยู่นี่ไงคืออย่างนี้คือเขาอะเข้ามาก็คือเขาอาจจะมาแบบว่าประมาณแบบร้องเพลงให้แต่ว่าแลกของในเมืองอะไรประมาณนี้หมายถึงแบบว่ารับร้องเพลงแก๊งอะ
ใช่ เขามาขายเพลงอะเอาง่าย
ๆใช่มาขาย
ใช่ใช่ใช่พี่
โอ้โห
ตอนแรกมาถามว่ามันทำได้ไหมไอเอ็กมาบอกว่าเนี่ยเขาจะมาทำแบบนี้ว่ามันทำได้ไหมกูบอกว่ามันได้เพราะเป็นความสามารถพิเศษไง ก็คือร้องได้อะ
ไอ้เหี้ยกูด่ากูดิสเสียเลยเจ้าของอ่ะกูจะแทงให้ด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ร้องเพลงสลันด้วยไอ้เหี้ย
อยากลองคู่ป่ะอยากลองคู่ป่ะ FC เลยมึงอ่ะ
โอ้โห
นี่ไงจัดเลยพี่ลองคุเอ้ยจัดกับผมเลยเพลง JK นะพี่
โอ้โหเหี้ยน้ำตาจะไหลไอ้เหี้ยกูไม่ได้ชอบให้มึงคนเดียวนะกูชอบกวนมึงเลยนะทั้งเฟิร์สทั้งแบ็คฮาร์ดเลยนะเว้ย
โอ้ยขอบคุณมากพี่ชายเดี๋ยว ผมชวนเพื่อนผมมาสอบอยู่พี่ น่าจะมากันหมดเลยซีนายอะไรพวกนี้ด้วย
ไอ้เหี้ยของจริงไอ้เหี้ยกูอยากรู้ว่ากูของจริงจริงกูไม่แพ้คนอื่น
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
ไม่รู้เลยครั้งแรกเลยที่เจอมึงเนี่ยตัวจริงอ่ะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
ขนลุกเลย
นะ คนพร้อมกดแล้วนะนู่น
ไปตีเหอะไอ้เหี้ยน้องพี่ขอโทษว่ะพี่ขอโทษ
ไปพี่ชายชิวมากพี่ชายขอบคุณมากครับพี่
เติมไม่ได้พอยแล้ว
ไอ้เหี้ย นี่สลันจริงเหรอวะ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำตี๋งง
ไอ้เหี้ย คือ สาบานเลยที่ไม่รู้สาบานเลยกูไม่รู้เว้ย เพราะว่าอ้วก็ยังงงๆอ้วก็ยังงงอยู่ไอ้เหี้ยที่ใครมาปล้นกูก็ยังงงว่าอ้าวไอ้เหี้ยกู IC อยู่แล้วเขาจะไป OC กันทำไมวะ เขาจะไปเว OC ทำไมกูก็ต้องตามน้ำใช่ไหมล่ะบอกว่ามันแรปเก่งอ่ะกูว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูหยุดอารมณ์โกรธกูไว้ก่อนกูก็แบบอ่ะไอ้เหี้ยกูจะแทงแม่งแล้วนะไอ้เหี้ยเขาจะห้ามกูไหมไอ้เหี้ยกูอ่ะเขาห้ามทำไมวะเขาหมั่นไส้มันนี่หว่าแต่กูเอาว่าคิดว่าลุงเขาคงไม่อยากทำมันหรอกว่าก็เลยอ่ะปล่อยอ่ะมึงแรปกูว่ามึงแรปไอ้เหี้ยมันเสือกแรปสลันมันเสือกแรปสลันไงกูก็แรปได้คือมันไม่ใช่เรื่องแบบว้าวสำหรับกูว่าเข้าใจปะมันจะว้าวสำหรับคนอื่นที่แรปไม่ได้แต่มันไม่ใช่ว้าวสำหรับกูว่ากูก็ร้องฝึกร้องมันอยู่ใช่ไหมล่ะคือบอกมึงจะโชว์อะไรวะกูถามหน่อยมึงจะโชว์อะไรวะแต่เสียงมึงเพราะจริงก็คือคิดในใจแต่เสียงมึงก็เพราะจริงเสียงมึงก็ไปทางแรปได้อะแล้วแต่กูก็แรปได้ไอ้เหี้ย กูก็แรปได้เหมือนกันอะไอ้เหี้ยเอาง่ายๆกูไม่ได้ตึงอะไรอะจริงๆไอ้เหี้ยเข้าใจปะเข้าใจปะแล้วกูไม่รู้ว่าตัวจริงแล้วกูใส่ซะเยอะ ขอโทษแฟนคลับสลันนะครับขอโทษแฟนคลับสลันทุกท่านนะครับคือกูไม่ได้ตั้งใจนะ ใครแฟนคลับสลันนะครับกูก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งนะครับโอ้ว่า ขอโทษครับขอโทษนะครับเฮีย โอ้โห เนี่ยเป็นอะไรที่แบบตาตึงใจจริงอันนั้นสลันนี่สลดไอ้เหี้ย โอ้
แรปขิงเจ้าของเพลงซะแล้วววว
ไม่ติดครับไม่ติดปุ้มไม่ติด
ตาจะไหลเหี้ย
มาแล้วครับพี่ชาย
โอ้โหครับน้องเลิฟเฮียมึงขาดอะไรบ้างวะเฮียของในตู้มีอะไรบ้างวะ
เจ้าของเพลงไม่เอาทรงเลยนะ
มาแล้ว
พาน้องไปเลย
ไปนั่ง BM ไว้เฮีย
พี่พา
ชีวิตจริงมีเบนซ์ใช่ไหมเดี๋ยวกูพา
รถพี่โคตรเท่อะรถพี่เฟี้ยวจัดเลยอะ
ครับนาง คือพี่กับน้องพี่นะ ไอ้แจ็คกับเมย์แจ็คอีกคนนึงเว้ย
ครับพี่
กูร้องเพลงมึงทุกวันอะ
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่ชาย
ทุกวัน ไอ้เหี้ยไปย้อนดู stream กูได้นะหากูโม้ แม่งกูจะร้องเพลงมึงพอเพลงมึงเล่นทุกเพลงเหรอได้เอาเวลานิ่งเงี้ยแมน
ได้เอา we running
ชีดแย่ไปไง ไอ้เหี้ย กูทำดูเองทั้งหมดอยู่กันในคลับและราคาเดมี
โอ้โคตรเฟี้ยวเลยพี่ชาย
เนโรในรายการที่เป็นไฟนาลีใช่ปะวะกูจำไม่ได้แล้วร้องเพลงอ่ะนานแล้ว
ใช่แล้วพี่ชายเอา13ไปขายปุ้นไม่ได้ขายยาบ้า
กูเขียนเพลงมาตั้งหลายบาร์มากนะ
จากนี้ต่อไปกูขอสัญญาว่า
พี่อะไรไม่ดีกูจะตัดทิ้งไปเอาเลย
เอาเลยสัตว์เชิญไปตัดสินใจใช่พี่ชาย
กูเหมือนช้อยที่มึงตัดมึงก็เหมือนช้อยที่กูตัดทิ้งไปอยากพูดอะไรก็พูดกูจะตัดลิ้นใครแหละกูไม่ส
กูไม่สด
กูจำไม่ได้ละ
แม่กูต้องคอไม่ตก
แกงกูต้องนอนสบายมีสาวต้องเพื่อนกูนอนไม่โหดตัด
ย่า